สวัสดีค่ะมื้อนี้กะพ้อกับยายบลคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เอาเพนียด สองตัวมาให้เบิ่งเนาะค่ะ เป็น เพนียดชานตรง สีดำกับสีแดงนี่เนาะค่ะเนาะ มาให้เบิ่งเนาะค่ะ ตัวนี้เป็น ชานตรง แบบที่เนาะค่ะเนาะ ลูกค้าสั่งแบบที่ เอ็นหลังน้อยหนึงค่ะ นี่เนาะค่ะหน้าชาน50เนาะค่ะเนาะ แต่ตัวนี้เป็น ทรงกลมค่ะ ทรงกลมธรรมดาแต่บ่ได้เอาทีเนาะค่ะ เป็นธรรมดาสีดำเนาะค่ะเนาะ หน้าชานส่ำกันเนาะค่ะ50เอามาให้พี่น้องเบิ่ง สีดำนี่สิได้ส่งวันอังคารเนาะค่ะ แต่ว่าตัวนี้ ท่านได้มีเจ้าของเนาะค่ะ ตัวชานตรงสีแดงนี่บ่ทันมีเจ้าของเนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็ ติดต่อมาเลยเนาะค่ะ โทรมาเลยเนาะค่ะ สิได้ส่งพร้อมกันวันอังคารนี่เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ท่านได้มีเจ้าของ สีดำนี่ เป็นของลูกค้าเก่าเนาะค่ะ ลูกค้าเก่าเคยสั่งนำเฮาประจำแล้ว หลายเทื่อแล้วเนาะค่ะ หลายตัวแล้ว เพิ่นติดใจเพิ่นโทรมาสั่งอีกเนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น สีดำทรงกลมเนาะค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเนาะค่ะ ตัวนี้เบาดีค่ะ ตัวนี้ ชานตรง เอ็นหลังแบบที่น้อยนึงนี่เนาะค่ะ ใส่ นกเขาชวาก็ได้เนาะค่ะ ตัวนี้ อย่าไปใส่นกเขาชวาก็ได้ นี่ค่ะ มันมีเจ้าของเด้อค่ะสำหรับ ผู้ใดที่เข้าเบิ่งแล้วคันเห็นคันอยากได้ก็โทรมาเลยเนาะค่ะ ได้ส่งพร้อมกันกับ สีดำนั่นเนาะค่ะเนาะ อยู่วันอังคารที่จะไปส่งอยู่ค่ะ ก็เห็นแล้วก็ โทรมาเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สวยงามเนาะค่ะ เบาดีเนาะค่ะ ยายบลก็บ่ได้ลงโดนแล้วเนาะค่ะ แต่ว่า ก็ยากนำไร่นำนาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้ลง อันนี้พอดีก็หว่าน ไถหุดนาแล้วๆก็เลย ถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เพื่อมีลูกค้าคนใดสนใจ เขาเห็นเบิ่งใน YouTube เห็นแล้วก็ ถูกใจกดติดตามให้ยายบลนำแหน่เด้อ กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ เนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ยายบลนำแหน่เนาะค่ะเนาะนี่ก็เอามาให้เบิ่ง สองตัวก่อนเนาะค่ะ นี่ด่วนๆเด้อค่ะ สนใจสำหรับลูกค้าคนใดที่อยากได้เนาะ ด่วนๆแบบบ่ต้องรอคิวเนาะค่ะ ตัวนี้สีแดงตัวนี้ก็ ยังว่างอยู่เนาะค่ะเนาะ ยายบลเลยฝ่าวมาให้เบิ่งเพื่อ มีลูกค้าอยากได้สิได้ส่งพร้อมกันวันอังคารนี่เนาะค่ะ นี่ยังว่างเนาะค่ะเนาะ นี่ส่งพร้อมกันกับตัวนี้เนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นโอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่สิส่งให้เพิ่นวันอังคารนี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เบาดี ตัวนี้เอาใส่นกเขาชวาก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดให้ทีเลย เฮ็ดเป็นนกใส่นกเขาชวาก็ได้ใส่นกเขาใหญ่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ สวยงามค่ะ ค่ะ นี่เนาะค่ะสองตัวนี้เนาะค่ะ กะสำหรับคลิปนี้กะ เอาให้เบิ่งสองตัวส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะนะ ลูกค้าคนใดสนใจตัวนี้กะฟ้าว โทรมาก่อนเลยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ